รีวิว บ้านสายหมอกโฮมสเตย์เชียงดาวโฮมสเตย์ที่ใกล้ชิดดอยหลวงเชียงดาวมาก
เป็น
ที่เห็นตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโฮมสเตย์ มาค่ะมาดูห้องที่เราจองไว้ เราจองแบบเต็นท์นอนที่นอนนุ่มมากผ้าห่มก็หอมมากๆเลยค่ะ
ที่
คนละหกร้อยบาทรวมอาหารเช้าอาหารเย็น มีร้านค้าด้านหน้าโฮมสเตย์ด้วยนะห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมมีสี่ห้องก็คือหน้าตาอาหารเย็นของเราค่ะ
มี ห้อง และนี่
อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะน้ำพริกลีซูกินไปชมวิวไปฟินสุดๆเลยค่ะ
นั่ง
มาที่นี่ต้องจองก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะมีห้องพักไม่กี่ห้องจองอาจจะยากนิดนึงนะคะ
การ
เพราะว่าพี่พลเจ้าของเขาจะไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ ทิ้งข้อความไว้ได้เลยวันเข้าพักและจำนวนคนเดี๋ยวพี่เขาจะติดต่อกลับมาเองค่ะเช้าเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยสวยงามมาก
ระบุ ตื่น
นั่งเล่นสักพักอาหารเช้ามาเสิร์ฟตอนเจ็ดโมงค่ะ เป็นข้าวต้มและกาแฟโอวัลตินเสร็จก็นั่งดื่มด่ำธรรมชาติกันก่อนกลับนะคะ
ทานข้าว
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยสงบและฮีลใจเราได้มากจริงๆค่ะ ไว้จะมาหาใหม่นะเชียงดาว